สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับช่อง ลารุนแฟมิลี่ครับผมวันนี้ จะพาน้องวา ไปเที่ยวทุ่งครับผม ถอดโซ่ออกมาแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่อง
ทำไมอ่ะลูก มาเลยเหรอ
ช้างพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ
นี่ไหม
ตอนนี้
พ่อพาจะเหลือ
พ่อพลเขาจะพาเด็กน้อย ไปทุ่งเอาทำไมถอยถอยไปถูก่อน
อ้าว
ถอยถูก่อน
เหลืออย่างเนี้ย
เอาเอาได้ล้อรถไปด้วยแล้วลูก โอ้โห พ่อพล
ว่าแกไม่เซล
ลื่นลื่นพ่อพลลื่น ไปแล้วโอ้โหโอ้ได้ล้อรถไปแล้วเออ เตะไปด้วยวันนี้เออ เออ
เอาไปคุณไหมฮะเอ๊ะ
ไปแล้วไปแล้ว ได้ล้อรถไปแล้ว เอ้ย เอ้ยเด็กน้อย หอบมาหอบมาหอบกลับคืนมาลูก โอ้โหได้ของเล่นไปด้วยวันนี้ ลงทุ่งลงทุ่ง ดูน้องวัวเขาจ้องมองสินั่น
เอาไปเล่น
เออเออเฮ้อ สนุกแล้วเออเด็กน้อย
ลงไปข้างล่างหน่อยไหมครับ
เอาลงไปด้วยเออ เออเออ
นี่แหละครับ
เอาละสนุกแล้วบัดนี้ สนุกแล้วน้องวา
งัวอย่าเข้ามาใกล้ด้วยครับเด้อบัดนี้งัวเอ้ย
เออขาล้างบัดนี้เออ
ของเล่นของผม
เอาแล้วค่ะ
นก
หนึ่งอัตรา ขาหลังขาหลัง <laughs> พอพลหลบเด้อเจ้าถือขาหลังลูกชายเด้อเจ้า เอาเอาเอาพอพลทำอะไร <laughs> เอาของหนูคืนมาเอาของหนูคืนมา โอ้ยไปแล้วบัดนี้ เออเออ เออ เออ โอ้ คึกคักแล้วเด็กน้อยคึกคักแล้วหนึ่งอัตรา โอ้ยมาจังได้ มายังไง มายังไง เออ ไปยังไงนี่วิ่งกลับไปกลับมานี่ โอ้ยอยากจะไปชวนพี่งามหรือว่าจะไปชวนแม่เออ ไปเอาล้อรถกับพ่อนู่น เออ โอ้วิ่งขึ้นมานึกว่าจะไปชวนพี่งาม ไปแล้ววันนี้ <laughs> เออเด็กน้อย ไปละไปแล้วโอ้โห <laughs> ความสุขความสุขของเด็กน้อยเอาเอาล้อรถต้องไปด้วย เออ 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 เอา
อยากสนุกอยากสนานเนาะ
เด็กน้อยเอ้ย
เติมพลังก่อนมันแห้งแล้ว
เบิดแห้งบ่ หมดแรงแล้วขอเพิ่มพลังก่อนครับ อ้าวล้อรถหนูต้องไปด้วยเออ เออเออเอ้ยจะเอาไปทางใดบัดนี้ <laughs> เออสนุกเขาเลยค่ะเออ เออสนุกเขาเลย สนามเด็กเล่นของหนู อ้าวหนูจะไปชวนพี่งามไหม ชวนพี่งามไหม โอ้ไม่ ไม่ไปเหรอ ในขณะที่เอ่อ คุณแม่คุณแม่ก็ มองดูลูกชายอยู่อยู่ใกล้ๆก็ไม่ไม่เรียกหาเอ้า
เอาไปถ่ายได้นะ
เอาจะเอาไปทางไหน
โอ้ไปถ่ายได้
จะเอาล้อรถไปหาแม่ไงเออเออ
เฮ้ย
เออ เออไหนล้อรถกิ้ง <laughs> เออเออ
เอาเอา
เออ ล้อรถกิ้งแล้วบัดนี้เออ เอาหนูจะไปหาแม่หนู โอ้หนูจะไปหาแม่หนู
ไปมีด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  มีดไป โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
โห
เอาล้อรถล้อรถลืมล้อรถ โอ้จะเอาล้อรถมาเล่นกับแม่นี่เอง เอาล้อรถไป เอาล้อรถไปหาแม่เลย แล้วให้วิ่งเล่นอยู่นู่นไม่วิ่งเล่น ไปแล้วบัดนี้เอา
จะเป็นจะ
จาก
จะปืนไม่ดังเป็นก็จะเส้นข้อยังไง
จาก จากทุ่งจากทุ่งหญ้า เอามาเล่นกับแม่แล้วบัดนี้เออ เออ โอ้ยคิดถึงแม่ด้วยเนาะ คิดถึงแม่ก็เลยเอามาเล่นใกล้ๆแม่ เออเออ เออ เออ เออเต็มที่เลยบัดนี้เออ เอา อึ่งอ่างน้อย มาแล้ว <laughs> มามาโอ้ยกโชว์ เอามาลงมา โอ้โหล้อรถหนูหนูไม่ให้ใคร มาเอาลงมาทุ่งเอาลงมาทุ่ง เอาอย่าไปดันหญ้าแม่สิหญ้าแม่เอาไปปลูกเอามายกมาลูกละ เออ เออ โอ้กระจุยกระจายเบิดหญ้าเออเออไปแล้ว
ไปแล้วครับผมไปชวนพี่ชายพี่ชายไม่ตื่นนะครับผม
เออเออ
อ่าก็เลยเอาล้อรถมาเล่นคนเดียวครับตอนนี้เอา อะไรจะไปไกลงูเขาเรื่องงูเขาจะตื่นเนี่ยลูก ขาโซ่ไม่ได้งูอะไร เออ อือหือ โอ้โอ้บอยลงไปข้างล่างอะแหม
ดูตลบ
ท่านี้ท่าไหนนี่ท่านี้ท่าไหน
ตลบอบอวนทลาถอยถอยดูวัว ดูวัวเห็นวัวไงนู่นน่ะเห็นวัวสองตัวอยู่นู่นน่ะเอา ไปละ
โอ้โหความสนุกของฉัน
ไปละเด็กน้อย เอาเอาเอามันกิ้งไปก่อน
ใครก็ห้ามฉันไม่ได้ โอ้ อย่างนี้
<laughs> เด็กน้อยสนุกเลยนะคะ ดูวัวสองตัวก็ดู
นะฮะ
เอา ดูพี่วาเล่นแล้ว
มันครับสนุก อ๋อท่านี้เป็นท่าสุดสวยนะครับของหมู่บ้านช้างบุรีรัมย์ครับท่านี้ท่าสุดสวยครับโอ้
งัดทั้งงัด
เออนี่ครับท่า เล่นห่วงฮูลาฮูปนะฮะ ห่วงใหญ่ครับเอ้ยอ้าวท่านี้เป็นท่า ท่าประจำนะครับเอาเอา
สนุกของเขาเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเป็นยังไงลูกโอ้ยมันผิดท่าบ่
โลก โลกโลก โลกโลกแต่ละตัวนิดหน่อยครับ
เออเอาคร่อมไว้เลย คร่อมไว้เลยครับ อ่าพอพลไปดูลูกชาย อยากเล่นกับลูกชายใช่ไหมนั่น
เฮ้ย
<laughs>
งอแงอยู่ด้วยครับ
บรรยากาศหลังบ้านนะคะ
เอ้ย
แม่ดาวก็ตัดหญ้าไม่เสร็จเลย เออ ตัดหญ้าไปปลูกยังไม่เสร็จเลยดูลูกชายเล่นก่อนเออ เอ้ยเอาเอา เอ้ยเอา ชวนพี่งามมาเล่นด้วยไหม พี่งามอยู่ไหนเนาะเออเออ เออ พี่งามมาเล่นกับน้องไหม เอ้าพี่งามนอนหลับ <laughs> พี่งามนอนหลับนะ โอ้นอนหลับแต่เช้าเลยพี่งามเหมโอ้ พี่งามนอนหลับปุ้ยเลย เอาจะไปไหนอ่ะ โอ้พี่งามเขานอน พี่งามเขานอนอยู่ จะไปหาพี่งามบ่ โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ย
เออไม่ได้ไม่ได้ผ้าใบพ่อเล่ ผ้าใบพ่อเล่เด้อ
เฮ้ย
<laughs> ผ้าใบพ่อเล่เด้อ โอ้จะมาชวนพี่งามได้ไงพี่งามเขานอนหลับปุ๋ยเลยโอ้ยลุกแล้วบัดนี้เห็นน้องมาลุกแล้วบัดนี้ อย่าเล่นอย่าเล่นของพ่อเออเออ เชือกพ่อเล่จะขาดเด้อนั่นเออเชือกผ้าใบเขานั่น เอาไปละไปชวนพี่งามละพี่งามตื่นเลย พี่งามตื่นเลยบัดนี้ โอ้ไปละ เออพี่งามเขานอนหลับแต่เช้าเลยวันนี้ ไม่มีใครอยู่พ่อเล่ไปงานช้างใช่ไหม พ่อเล่ไปงานช้างนะคะเด็กๆก็ไปโรงเรียน ไม่มีใครอยู่อ้าวไป มีแต่คุณปู่คุณย่าอยู่ ในขณะที่คุณแม่ดาวรุ่ง ก็มองหาลูก เอ้าลูกฉันหาย เอามองหา เอ้า มองหาใหญ่เลยวันนี้ก็ไผ่มันบังอ่ะ เอาเห็นลูกไหม เอ้ย ลูกฉันอยู่ไหน โอ้ ได้กลิ่น ได้กลิ่น ได้กลิ่นอยู่ทางนี้ ก็ไผ่มันบังค่ะ ก็ไผ่บังเอาไปหาน้องงามตาแล้วว่ะว่ะ พี่งามบอกว่า มาปลุกพี่ทำไม พี่กำลังหลับอยู่เลยเนาะ พี่กำลังหลับอยู่เลย ไปละ ดูว่าเขาจะทำยังไง เขาจะมาหรือว่า จะเล่นกับพี่อยู่ ไปยังไงครับ จะมาเล่นทุ่งหรือว่ายังไงอีก พี่งามไม่มีใครพาออกมา ดูพี่งาม ดูพี่งาม โอ้อยากไปเล่นกับน้อง พี่งามบอกว่าอยากไปเล่นกับน้อง เออ ดึง ดึงหางเราเด้อนั่น ดึงหางกันแล้ว ลูกชายพ่อโอเล่นะ ได้มาเล่นด้วยกันเฉพาะตอนพ่อไม่อยู่ เพราะว่าผ่านพ่อไม่ได้ถ้าไม่มีพ่อน้อยอยู่นะ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามช่องช้างพลายวาเลนไทน์ Family ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเล็กๆของเราด้วยนะคะ ดูพี่และน้องเขาคุยกัน อืม อยากไปเล่นกับน้องชายบ้างจังเลย